เลือดของเราเป็นสีขาวกรมท่า คือสัญญาร่วมกันอย่าหวั่นไหว สูงความคิดยาวความรู้ความตั้งใจ รักกันไว้เถิดพวกเราเผ่าเดียวกัน สถาบันน้ำแห่งนี้ที่เราอยู่ เราเชิดชูไว้รักสมัครมั่น รักเคารพครูอาจารย์เหนือชีวัน ไม่แพ้ขันมีศรัทธา
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ตึกอาคาร สิบสอง นะคะ เป็นอาคารหลังใหม่ที่สวยสดงดงามนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ เราก็ได้เปิดทำการแล้วก็เปิดให้นักเรียนเนี่ยเข้ามาเรียนแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยมีความสุขในการเรียนกับห้องใหม่มากเลยนะคะ แต่ว่าเออนี่เราก็
ข้างล่างเนี่ยใช้เรียนเกษตรใช้เรียน
อ่า เดี๋ยวเราไปถามสอบถามว่ามีวิชาอะไรบ้างคะ
อะไรอ่ะ ใช้เรียนเกษตรใช้เรียนเพื่อมันรู้สึกจะทุกวิชาแหละภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
เกษตรแต่เกษตรจะเรียนข้างล่างพละเรียนข้างล่างที่ไม่ต้องใช้ห้องก็จะอยู่ข้างล่าง
อืม ปออะไรมาเรียนนะคะอาจารย์
ที่ละ เป็นเด็กมต้นมต้นก็มีมปลายก็มีแล้วแต่ได้ตาราง
มต้นเหรอ หนูว่ามปลายไม่ค่อยได้ใช้หรอกขนาดเราอยู่มปลายเราไม่ค่อยได้อะไรเลยใช่ไหม
อ่าเดินเดินเดินอีกเดินอีกเดินอีก
อืม เดินมาอีกเดินมาอีก ใช่อาจารย์
ถุงแตกกองแตกอุ๊ย
ตอนนี้เขาตั้งใจจะให้เป็นพวก อี พี อะเรียน
อืม
แต่เขาไม่ค่อยจะขึ้นไปเขากลัวพังนะ
โอ้โหอีพีห้องแอร์ธรรมดาแล้วยังไม่พอยังต้องมาเรียนตึกเขียว
มันมามันมามันมา ตอนนี้นะคะเราจะไปดูห้อง อี พี กันนะคะ
แต่ครูไม่เคยขึ้นไปนะ
ดูห้อง อี พี กับห้องเมื่อกี้นะอาคารเมื่อกี้
ศิษย์เก่าศิษย์เก่ายังไงแนะนำ
สวัสดีค่ะ
ดูสิมันจะแตกต่างกันยังไง จ่ายเงินมากกว่าไงเรียนห้องแอร์ใช่ไหมล่ะ นี่นี่ดู ดูอาจารย์อาจารย์ขี่สมาร์ทอาจารย์ขี่สมาร์ท
นะ
ดูการสดูการสตาร์ทรถว้าวสุดยอดสุดยอด
เรียนแต่ว่านะคะก็เดินทางเลย
เฮ้ยมาริ
เหมือนมาริโอปะ
เฮ้ย ไปถ่ายรูปกับมาริโอก่อนเฮ้ยอาจารย์มาริโอเรียนเป็นเหรอคะอาจารย์หนูเพิ่งรู้เนี่ยโอ้ หนูเพิ่งรู้ว่าเด็กโรงเรียนนี้หน้าตาหล่อเหลาทำไมรุ่นหนูไม่เคยมีอย่างนี้เลยอาจารย์
ว้าว
ได้ลงไปน้องอีกแล้วเธอ
เออถ้ามีหนูจะโอ๊ยรูปไรทุกวัน
หนูหนูจะตั้งใจเรียน
ปีหน้าอาจจะมีโครงการนะให้ประจำชั้น
โครงการอะไรคะ
อยู่กับที่ตอนนี้มันเดินเรียนเริ่มสกปรกอ่ะ
อืม
อื
อืม
ม
มีปัญหามากโต๊ะ
แต่หนูว่าประจำชั้นยิ่งกว่าอีกแต่มันมันจะมันจะรกเฉพาะห้องนั้นนะคะอาจารย์ปีปีเก่าๆนะพอตอนหนูมต้นนะประจำชั้นนะเขียนโต๊ะแบบ
ประจำชั้น ก็เขียนโต๊ะใครก็รับผิดชอบ
คือเพื่อแบบว่า
หนูก็ยังรับผิดชอบแต่คนอื่นชอบมาเขียนโต๊ะหนูอ่ะ
โต๊ะใครโต๊ะมันไงโต๊ะใครโต๊ะมันไง
ใช่คนอื่นชอบแกล้งอะไรอย่างนี้ไงรู้ว่าประจำที่คนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยมันไส้อะไร
มาเขียนโต๊ะหนู เออหนูก็ต้องลบ
เพื่อนเรา
อย่างเงี้ย
คนอื่น
ใช่ไหม
ใช่อาจารย์
เออเพื่อนเธอเอง
เพื่อนเราเนี่ย
เพื่อนเธอเอง ไปให้กับนักเรียนหกทับเจ็ดทุกคนด้วยนะ มากินข้าวบ้านครูได้นะ เมื่อไหร่มาฟ้อง
คนนะคะโดยเฉพาะแสนรัก แสนรักแล้วก็ต้องมีช่อปากกาเนี่ยเก่งๆทั้งนั้นเลยห้องเนี้ย นะประทับใจมากเลยตั้งแต่เล่นหนังตะลุงครั้งนั้นจนดังมาถึงครั้งนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็เรียนให้จบทำงานได้ดีนะพลังที่เธอส่งมาให้ครูเนี่ยโอ้โหครูรับไปเต็มที่เลย ครูมีพลังต่อสู้สบายเลยได้กำลังใจจากศิษย์นี่แหละเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่นะคะอ่า
โรงเรียนเราเบญจมาเทพอุทิศ ราคาเที่ยวเหมือนชีวิตจิตผ่องใส เขามาให้สวรรค์นั้นมาเป็นเห็นเตือนใจ เทิดทูนไว้คู่สยามนามอมอ